หนุ่มป้อง ณวัฒน์ต้องมาเคลียร์ใจถึงเรื่องจะรักหรือจะเลิกกับหวานใจรุ่นน้องแก้วจริญญาไกลถึงเกาะมาเก๊าเพราะเจ้าตัวได้รับเชิญให้มาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกประจำปีนี้ที่มาเก๊าเป็นเจ้าภาพ โดยหนุ่มป้องยอมรับมีปัญหาไม่เข้าใจกัน แต่ยังไม่ถึงกับฟันธงว่าเลิกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวผมก็ยังงงๆงวยๆอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนเรามันไม่ใช่แบบจะคบหรือเจอกันง่ายๆอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาแบบบางทีมันก็มีช่วงอึนช่วงห่าง ช่วงเอ๊ยยังไงดี คือยังงงๆอยู่เหมือนกันก็ยังก็ยังทะเลาะกันคุยกันก็ยังคุยคุยกันอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันดีเท่าไหร่นะคือเรา ทะเลาะกันใส่ไปเรื่องกันเองครับ ไม่เข้าใจกันอะไรกันมากกว่า ไม่ได้มีอะไรอื่นครับ
ด้านสาวแก้วจริญญาก็ขอเปิดใจอีกครั้งกลางกองถ่าย เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ด้วยสภาพจิตใจที่ดีขึ้น แม้ตอนแรกจะยืนยันคำเดิมว่าเลิก แต่หลังจากได้ฟังคำสัมภาษณ์ของหนุ่มป้องที่เผยผ่านรายการ Nine Entertain แล้ว กลับออกอาการลังเลไม่ขอฟันธงเช่นกันว่าจะรักหรือเลิกค่ะ
เอาจริงๆตอนนี้หนูไม่เข้าใจเขาจริงๆใช่ คือตอนนี้เฉยๆจริงๆค่ะ หนูคงหนูคงไม่ติดต่อไปค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าเขาอยากเคลียร์ก็เคลียร์ได้ แต่ว่า หนูตอนนี้หนูก็เฉยๆแล้วนะ เข้มแข็งดีแล้วค่ะ คือมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วเหมือนกัน แล้วก็เอาจริงๆผ่านมาหลายเดือนแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่าตอนนี้โอเคมากค่ะ